Fujifilm เปิดตัว X-T33 กล้องมิเรอร์เลสรุ่นใหม่อัปเกรดสุดเจ๋ง ดาวส่องประกาย Fujifilm กำลังจะปล่อยเทพธิดาใหม่ล่าสุด ในตระกูล X Series ออกมาแล้ว Fujifilm X-T33 เป็นกล้องมิเรอร์เลสรุ่นใหม่ ที่อัปเกรดใหญ่ แต่ยังคงความบอกตัวของตระกูล X Series อย่างเต็มที่การผสมผสานบอดี้ที่กระทัดรัดกับคุณภาพภาพที่ยอดเยี่ยมทำให้รุ่นนี้เป็นกล้องที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ อัปเกรดสุดพิเศษ X-T33 มาพร้อมการอัปเกรดชิปประมวลผลเป็น X-Processor 5 ที่ให้ความเร็วในการประมวลผลสูงขึ้นเป็น 2 เท่า และประหยัดพลังงานมากขึ้น ทำให้การถ่ายภาพและวิดีโอได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ระบบ Autofocus ที่ฉลาด ระบบ Subject Detection Autofocus AF ล่าสุดใช้ AI ในการจดจำและติดตามวัตถุอย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือแม้กระทั่งแมลงและโดรน ช่วยให้ผู้ใช้สามารถมุ่งสมาธิไปที่การจัดวางภาพและจังหวะการถ่ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ วิดีโอระดับโปร การบันทึกวิดีโอภายในตัวเครื่องสูงถึง 6 2K 30p 4 2 20 บิต และมีโหมดต่างๆ เช่น 4K 60p และ 1080 240p สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายวิดีโอคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับคุณภาพที่สวยงาม และรายละเอียดที่ชัดเจน แป้นหมุน Film Simulation รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลง แป้นหมุน Film Simulation ได้ใหม่ ที่ด้านบนของกล้องช่วยให้ผู้ใช้สามารถเลือกโหมดจำลองฟิล์มได้อย่างรวดเร็วทั้งหมด 20 แบบจาก Realist ที่ให้สีเป็นธรรมชาติจนถึง Nostalgic Niji ที่ให้โทนสีนุ่มนวลทำให้การถ่ายภาพเป็นเรื่องสนุกและสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น ฟีเจอร์เพิ่มเติม X-T33 ยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่าง Flash Pop-up และการสลับโหมด auto สำหรับการถ่ายภาพอัตโนมัติ พร้อมหน้าจอ LCD ที่สามารถพับได้และกริบจับที่สะดวกต่อการถือการเชื่อมต่อแบบไร้สายกับเครื่องพิมพ์ซีรีส์ลิงก์ของ Fujifilm เพื่อพิมพ์ภาพถ่ายทันทีในรูปแบบฟิล์ม instax ด้วย ราคาและวันจำหน่าย Fujifilm X-T33 จะมาเยือนเราในเดือนพฤศจิกายน 2025 พร้อม 3 สีสวยๆ คือสีดำ สีเงิน และสีเงิน charcoal พร้อมราคา 999 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 32,630 บาท แล้วคุณจะเป็นหนึ่งในผู้แรกที่ได้ลองใช้ Fujifilm X-T33 หรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันความรู้สึกของคุณในการใช้งานรุ่นนี้ในเว็บไซต์ของเรา เราต้องการได้feedback จากคุณเพื่อให้ผู้อื่นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณเช่นกัน